คณะทำงานนำร่องงานชนบทส่วนกลางระบุว่า เอกสารกลางฉบับที่หนึ่งของคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้กำหนดภารกิจสำคัญในการส่งเสริมการพัฒนาการเกษตรและชนบทให้ทันสมัยและฟื้นฟูพื้นที่ชนบทอย่างครบวงจรในช่วงปีใหม่ไว้อย่างชัดเจน
国家
หานเหวินซิว
粮食安全底线，
รองผู้อำนวยการกิจการสำนักงานบริหารคณะกรรมการเศรษฐกิจและการเงินส่วนกลาง
持续巩固拓展脱贫攻坚成果，提升乡村产业发展水平、
และผู้อำนวยการสำนักงานคณะทำงานนำร่อง
乡村建设水平、
งานชนบทส่วนกลางกล่าวว่า
乡村治理水平。
ในขณะที่ยังคงรักษาเสถียรภาพโดยรวมของโครงสร้างงานด้านการเกษตรชนบทและเกษตรกรภารกิจสำคัญในด้านการเกษตรชนบทและเกษตรกรสำหรับปีนี้มีความชัดเจนเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ใหม่และความต้องการใหม่โดยสรุปเป็นภารกิจสำคัญ สี่ ประการและการรับประกัน สอง ประการ หานเหวินซิ่วยังกล่าวด้วยว่าภารกิจสำคัญ สี่ ประการได้แก่การปรับปรุงขีดความสามารถยกระดับคุณภาพและประสิทธิภาพการผลิตทางเกษตรอย่างครบวงจรการดำเนินการสนับสนุนที่เป็นมาตรฐานและแม่นยำการส่งเสริมการเติบโตอย่างมั่นคงของรายได้เกษตรกรอย่างแข็งขันและการส่งเสริมการก่อสร้างหมู่บ้านที่น่าอยู่เป็นมิตรต่อธุรกิจและสวยงามสอดคล้องกับสภาพท้องถิ่นการรับประกันสองประการคือการเสริมสร้างนวัตกรรมด้านสถาบันและกลไกและการเสริมสร้างความเป็นผู้นำแบบองค์รวมของพรรคในด้านการเกษตรชนบทและงานของเกษตรกร